เจอป้ายภูลังกาแล้วนะฮะ อีก สามสิบห้า กิโลเมตร ตรงนั้นแหละที่ เขาเรียกว่าภูลังกาที่จริงมันไม่ใช่นะฮะ ที่จริงคือผาช้างน้อยเนาะ เกือบหลุดโค้งโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้าน Magic Mountain แล้วนะครับ นี่ ผาช้างน้อยคืออะไร คือตรงไหน ว้าว ถึงกว๊านพะเยาแล้ว ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวค้าง อืม โหนะนะนักตกปลาเพียบเลยครับ มันก็ นั่นนะ นั่นนะ สวัสดีครับผม พบกับช่องดำทางไบเกอร์นะครับ วันนี้เราจะ เดินทางไปกันที่ภูลังกานะครับ จังหวัดพะเยานะ ก็เป็น one day trip นะฮะ วันนี้เราก็ได้ใช้เจ้า Forza นะครับ สามห้าศูนย์ แล้วก็มากับเพื่อนนะฮะ กลุ่มเดียวกันเลยนะฮะ เพื่อนกล้านะครับผม ก็ใช้เจ้า Forza เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ เราจะเดินทางไปกันที่จังหวัดพะเยานะ ก่อนอื่นก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ พื้นแบบนี้นี่ลื่นนะครับ <laughs> สองร้อยสี่สิบบาทได้ที่ หกจุดสอง ลิตรนะฮะ ตอนนี้เราก็แวะซื้อกาแฟกันนะครับที่เซเว่นปั๊มปตท.เส้นบายพาสนะครับ เชียงราย เดี๋ยวให้แม่บ้านไปซื้อนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ทำธุระกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดบกาแฟกัน แวะซื้อของโดบนะฮะ ถ้าขึ้นไปที่ ภูลังกาแล้วก็ไปกินกาแฟตรงนั้นเลยนะฮะ คงไม่ไหวนะฮะ ขับรถเมื่อคืนก็เพิ่งออกเวรมานะฮะผม ก็เพิ่งเลิกงานมา มาออกทริป one day trip เลยนะครับ วันนี้ก้าก็มากับแม่บ้านของเขานะครับ อืมเจ๋ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้ก็ถึงแยกไฟแดงบายพาสนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอเทิงนะ ลืมบอกไปนะครับ ทริปวันนี้เราจะเดินทางไปกันที่ผาช้างน้อยภูลังกาจังหวัดพะเยานะฮะ แผนคร่าวๆนะครับ ถ้าทำเวลาทันนะฮะ ก็จะลงจากภูลังกานะฮะ เข้าสู่ กวานพะเยานะฮะ ตอนนี้เข้าสู่เขตอำเภอเทิงแล้วนะครับผม อุณหภูมิอากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบ องศานะครับ วัดจากหน้าเรือนไมล์ของ รถนะฮะ ทริปนี้ก็ยืนความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ เราจะไม่ขับเร็วมากนะฮะ เพราะว่าวันนี้ แต่ละคนเอาแม่บ้านมานะฮะ ก็ผมก็เอาแม่บ้านผมมาด้วย แต่ของเขาดีอย่างนะฮะ มีปิ๊บหลังนะ ให้แม่บ้านได้นั่งได้พิงนะฮะ ส่วนผมไม่มีปี๊บนะฮะ ก็ต้องขับระมัดระวังหน่อยนะฮะ เดี๋ยวแม่บ้านจะตก นะ ก็ ไม่อยากหาแม่บ้านใหม่แล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เส้นทางที่จะไปภูลังกานะฮะ ต้องเข้าสู่ อำเภอเชียงคำของจังหวัดพะเยานะฮะ ก็เดินทางเส้นนี้เลยนะฮะ เมื่อกี้เปิดแมปดูแล้วก็ เหลือระยะทางอีกประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ ก็จะถึงภูลังกาผาช้างน้อยนะ ทริปนี้ไม่ได้เปิดแมปนะ เราตามอย่างเดียว ให้กล้าเปิดแมปนะ อ่า เมื่อกี้เห็นป้ายบอกนะฮะ ทางไปอำเภอจุนนะ จังหวัดพะเยา เพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะ <laughs> ก็อยู่ด้วยกันนะฮะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับดำทางไบเกอร์นะฮะ
Okay.
ตรงนี้เหมือนเขากำลังจะทำทางแยกหรือเปล่า น่าจะเป็นถนนนะ โอเค วิวสวยมากฮะ โอ้ ถ้าขึ้นไปข้างบนไม่รู้จะสวยแค่ไหนนะ ตอนนี้เข้าสู่อำเภอเชียงคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ออกจากเขตพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายแล้วนะเพื่อนๆ เชียงคำเหรอ เชียงคำ ถ้าไปอีกก็คิดถึงน้ำตกภูซางนะ ก็เดินทางมาได้ แปดสิบ กิโลเมตรแล้วนะฮะ เวลา เก้าโมงสี่สิบแปด ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยทีเดียว นี่เข้าสู่ป้ายอำเภอเชียงคำนะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวนะ หรืออะไรไม่รู้ อ่า จากแยกตรงนี้นะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอเชียงคำนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอจุนนะ โอเคครับผม ทริปนี้อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นถนนเส้นหมายเลขอะไรอะไรนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ดูแมปนะฮะ ถนนเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดหกนะฮะ จากถนนหลักเมื่อกี้ เข้ามาทางนี้เลยนะครับ แหมเจอป้ายภูลังกาแล้วนะฮะ อีกสามสิบห้ากิโลเมตร ตอนนี้ก็มาถึงแยกอำเภอปง เลี้ยวขวาอำเภอเชียงคำเลี้ยวซ้ายนะฮะ ไปน่าน เจอแยกตรงนี้นะฮะ ที่เขียนว่าป้ายทุ่งลมนะ ให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะฮะ ถ้าตรงไปก็เข้าสู่อำเภอเชียงคำนะ แต่เราจะเลี้ยวขวานะฮะ อ่าทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นดอยแล้วนะครับ เส้นหลักเส้นนี้เลยนะครับ ชื่อภูลังกาจะเป็นยอดดอยนะครับ ยอดดอยภูลังกา แต่ที่เราจะไปอ่ะคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าภูลังกา แต่ที่จริงแล้วคือผาช้างน้อยนะฮะที่เป็นจุดชมวิวที่เหมือนเราอาจจะอยู่บนดอยเนาะแล้วมองดูวิวด้านล่างแล้วจะเห็นผาอ่าตรงนั้นแหละที่ เขาเรียกว่าภูลังกาที่จริงมันไม่ใช่นะฮะที่จริงคือผาช้างน้อยเนาะทำไมถึงเป็นผาช้างน้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าทำไมชาวบ้านเขาเรียกว่าผาช้างน้อย ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ร้านกาแฟชื่อดังนะฮะ signature ของภูลังกาก็ร้าน Magic Mountain นะฮะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็ มีที่พักนะฮะก็ราคาน่าดูเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าทริปนี้เอาเจ้าแกนฟิลาโน่มานะฮะผมว่า <laughs> ไม่อยากคิดครับก็คงน่าจะไต่นะฮะไต่ไต่ดอยเหมือนเดิมนะฮะแต่ก็จะไวกว่าปกตินิดนึงนะฮะเพราะว่าเอาไปทำชุดข้างมาเนาะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดอยู่นะฮะ สะพานที่เราข้ามไปแต่ละทีละทีเนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ยคือแม่น้ำลาวนะฮะ เข้าสู่เขตอำเภอปงนะ ถ้าไปน่านก็อีกหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลเมตรนะครับ เหลือระยะทางอีกสิบกว่ากิโลนะฮะจะถึงแล้วไม่รู้ด้านบนบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสององศานะครับ เวลาสิบโมงครึ่งเนาะ สิบโมงยี่สิบสามนะ อ่าเข้าสู่ตำบลผา เข้าสู่ตำบลผาช้างน้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศจะครึ้มๆนะ แต่ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งดีฝนไม่น่าจะตกนะครับ น่าจะเป็นบรรยากาศบนดอยแหละ ป้ายชี้ไปจังหวัดน่านนะฮะ ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะฮะแบบหยุดยาวก็อยากเดินทางไปน่านสักครั้งนะ เอาไว้มีโอกาสนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะฮะที่ใช้ใช้เจ้าฟอร์ซ่าเนาะ ตั้งแต่ออกรถมาก็ออกทริปไกลสุดครั้งแรกก็ทริปนี้เลยนะครับถ้าเป็นเจ้าแกนนะเจ้าแกนก็ไกลสุดก็เชียงใหม่นะฮะดอยอินทนนท์ อันตรายอันตราย อย่าหาทำนะฮะ เกือบหลุดโค้ง ช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดรถ สวนมานะไม่อยากจะคิดโอ้โหอันตรายเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นภาษาเหนือนะฮะ เขาเรียกว่าโค้งหักศอกควายนะฮะ นี่ก็เพิ่งจะขับรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นครั้งแรกนะฮะ โอ้ ทุกคน โค้งฮะ โค้งหักศอกควายอีกแล้ว ว้าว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 วิวสวยมาก ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะภูลังการ้าน Magic Mountain นะฮะ <laughs> อ้าวงงสิทำไมแม่บ้านถึงก่อนฮะพอดีแบตหมดแล้วผมขับมาอีกรอบนะครับผม
นี่ดำทางหลงทางนะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้าน Magic Mountain แล้วนะครับ นี่ ก็เป็นร้าน signature ของที่นี่นะฮะภูลังกานะโอเคครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในร้านกันครับผม อ๋อต้องชำระเงินก่อนนะฮะ เอาอเมริกาโน่เย็นไปดูเมนูนะครับ ต้นกล้ากินอะไรต้นกล้า
ร่างกายต้องการของเหลว
หา <laughs> ไปไป หาที่นั่ง นี่แหละส่วนตัวดี โอ้โห มันก็จะลั่นๆหน่อยนะฮะ นี่ไงเขามีแอร์ให้ด้วยนะฮะ โอเคนะฮะที่ผมพูดไว้นะฮะทำไมถึงเรียกว่าผาช้างน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผากันนะฮะว่ามันเหมือนช้างน้อยตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสังเกตว่ามันเหมือนช้างตรงไหนนะครับโอเคครับเราไปชมกันผาช้างน้อยคืออะไรคือตรงไหน
ผาช้างน้อยถึงท่านเนาะ
ไหนไหนคือผาช้างน้อย
ตัวไหนคือผาช้างน้อย
ตรงกลางฮะเนาะ
นี่
แล้วมันเหมือนช้างตรงไหน เอ่อเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะฮะ ช้างนะฮะช้างน้อยนะฮะอยู่ตรงไหนนะฮะช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะถ้ารู้นะฮะ <laughs> ผมมาผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลย กาแฟมาแล้วครับ
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านบ้านทะเลหมอกนะฮะมาแวะกินข้าวเที่ยงกันก่อนลงไปกวานพะเยานะฮะชมบรรยากาศกันเลย
ต้องหาอากาศของวันนี้ โอ้ยโคตรเหงา
ที่เห็น
เดี๋ยวไปหลอกหลังหัวปีมานะ
โอเคครับ หลังจากออกจากร้าน Magic Mountain นะฮะแล้วก็ไปต่อที่ร้านบ้านทะเลหมอกเนาะก็จะไปกินข้าวเที่ยงนะฮะที่บ้านทะเลหมอกพอดี ร้านเขาไม่มีอาหารตามสั่งนะฮะเขาเลยแนะนำให้ไปร้านตรงข้ามเนาะ แต่ ถามกันไปถามกันมาก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็เลยจะไปแวะกินข้าวเที่ยงที่กวานพะเยานะฮะตอนนี้ก็เดินทางกลับทางเดิมนะฮะแล้วก็ไปแยกตรงด้านล่างนะฮะเข้าตัวเมือง พะเยาเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่กวานเลยนะครับผม โอเคครับ ว้าวถึงกวานพะเยาแล้ว ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวข้าง ไฟเลี้ยวข้าง มาถึงแยกเขาเรียกว่าแยกอะไรเนี่ย ก็ ถ้าตรงไปก็กลับเชียงรายนะฮะ ไปเชียงรายถ้าตรงไปก็ไปเชียงราย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าสู่ตัวเมือง พะเยานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม ผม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  สะดือเมือง พะเยานะอยู่ขวามือเมื่อกี้ เข้าสู่กวานพะเยานะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
พอผมตกปลา
อืม โหนะนะนักตกปลาเพียบเลยครับ อืม อ๋อวันนี้น่าจะมี คลองถมหรือเปล่า ทำไมคนเยอะจังหรือมีนิทรรศการมีเทศกาลอะไรเนี่ย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้เราจะแวะ ร้านอาหารนะ
ย่ามาซดตื่น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ร้าน ร้าน
ร้านไม่รู้ครับผม
ร้านอะไร
ไม่รู้ ชื่อร้านอยู่ ชื่อร้านอยู่ติด
นั่นห่างวะ
เมนูอ่ะอีกอะ
นั่นเหรอวะ
ร้านอะไรอ่ะ ตำปูม้า
มันกระโดด
ฮันนา ฮันนา นี่นะครับกุ้งเต้นกวานพะเยานะครับ
นะดูหน่อย
สุดยอดแล้วนะ นั่นนะชิมครับชิม นะครับ กุ้งเต้น อืม
อีกามาขนาด
หลังจากที่แวะกินข้าวกันเสร็จนะฮะตอนนี้ก็เดินทางกลับครับเพราะว่า ตอนนี้พายุ กำลังมานะฮะ เมื่อกี้ลมแรงมาก
โอ้ตรงเขาคือน้ำเนาะ
คลื่นน้ำอย่างแรงเลยครับ แดดออกแบบนี้นะครับแต่ฟ้า เอ่อ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ต้องหนีฝนกลับบ้านครับผม คงจะไม่ได้เที่ยวอะไรมาก โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาจนใกล้จะจบคลิปเนาะก็ขอบคุณมากครับ และเป็นกำลังใจที่ดีให้ผม มากๆเลย แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมหรือกดไลค์คลิปก็ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ